หลังนี้ได้ตัวครับ นี่ ปลาบู่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขาวตัวหนึ่งครับนี่ โอ้ยได้ปลาบู่ไปอีกตัวหนึ่งสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อ ที่สวนเกษตรของผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาดูลอบดักกุ้งดักปลานะครับ ที่ผมดักไว้เมื่อวานนี้นะเดี๋ยวมาดูหลังแรกกันก่อนนะครับ หลังแรกของเราว่าจะมีตัวไหมนะครับ หลังนี้ดักไว้เมื่อวานนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ หลังนี้ มีแต่กุ้ง กุ้งฝอยตัวเล็กๆไม่กี่ตัว หลังที่สองอยู่ตรงบริเวณ ข้างๆเถียงนานี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าหลังนี้จะมีตัวไหมนะครับ นี่ครับลอกของเราอยู่ตรงนี้นะ ดูซิว่าจะมีตัวไหมครับ อึ๊บโอ้ โห นู่นครับได้ปลาบูตัวหนึ่งครับนู่น ปลาบูหนึ่งตัวครับนี่ปลาบูแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปเก็บครับตัวนี้ เอาไปเก็บเตรียมปล่อยนะ นี่ครับ ปลาบูหนึ่งตัว หลังที่สามของเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลงไปเก็บกันครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ ปลาบู และกุ้งที่เรา ดักไว้นะ โอ้ ดูสิครับมีตัวไหม โอ้หลังนี้ฟาวครับหลังนี้ฟาว มีกุ้งไม่กี่ตัว หลังนี้ไม่เข้านะ จุดนี้คือหลังที่สี่ครับแล้วหลังที่ห้าก็อยู่แถวแถวนู่นครับ หลังกอกล้วยนี้นะหลังกอกล้วยนี้เดี๋ยวมาดูหลังนี้ก่อนครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับสำหรับปลาบู อืม โอ้หลังนี้ได้ตัวครับนี่ ปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขาวตัวหนึ่งครับนี่โอ้โหได้ตัวแล้วครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันครับ โอ้ถือว่า เข้านะปลาบูที่ต้องการครับนี่ มาดูหลังที่ห้าครับ หลังสุดท้ายนะที่ผมดักไว้ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ มาดูซิว่า จะมีปลาเข้าไหมนะครับ ยกด่วนครับโอ้ยเนาะเฮ้ย ไหนล่ะ เอา ได้ปลาบู่อีกตัวนึงครับนี่ เอ้าแจ๋วเลยครับแบบนี้ นี่ครับโอ้ยได้ปลาบู่มาอีกตัวหนึ่ง โอเค ดักไว้ห้าหลัง เข้าสามตัวถือว่าโอเคเลยครับนี่โอเคเลย ไปเอาไปเก็บอีกตัวหนึ่ง จากที่ดักลอบไว้ห้าหลังนะ ก็ได้ปลาบู่มาทั้งหมดสามตัวนะครับเนี่ย นี่คือตัวแรกนะ ที่ได้มาครับ ก็ถือว่าไซส์ประมาณสัก ไม่น่าเกินสองขีดนะตัวนี้ ก็กำลังดีครับ แล้วก็นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง หลังนี้ได้พร้อมปลาขาวนะครับแต่ปลาขาวนี่ผมจะปล่อยไปก่อนนะ ไม่เอานะครับปลาขาว ปล่อยลงบ่อไปครับ อืมปล่อยเรียบร้อยครับ ส่วน นี่ครับอีกตัวหนึ่งที่ได้มาครับเป็นทั้งหมดสามตัว โอ้ถือว่าหมานนะครับในแบบนี้หมานหมานเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ เอาเก็บแล้วก็จะเอาไปปล่อยนะปล่อยเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่คือผลงานในวันนี้นะครับ ใช้ลอบทั้งหมดห้าหลัง ได้ปลาบู่มาทั้งหมด สามตัวนะครับ โอ้ตัวนี้ถือว่า ไซส์ค่อนข้างโตนะตัวนี้ น่าจะสองขีดได้ครับตัวนี้สองขีดอ่ะ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้เล็กหน่อยนะครับทั้งหมดสามตัว สวยๆผมกุ้งอีกจำนวนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยครับในบ่อ และนี่ก็เป็นบ่อที่ผมจะเอา ปลาบู่มาปล่อยนะซึ่งก่อนหน้านี้ ผมก็ได้ปล่อยลงไปหลายตัวแล้ว วันก่อนนี้ก็ปล่อยลงไปอีกสามตัวเหมือนกันครับโดยใช้ลอกชุดนี้แหละในการดักดักได้สามตัวนะ ซึ่งผมก็ลงคลิปให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะนี่คลิปนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปปล่อยสามตัวที่ได้วันนี้นะ นี่ครับจะปล่อยลงบ่อนี้เลยครับเลี้ยงรวมกันไว้นะครับ เพื่อเป็นการ ขยายพันธุ์นะ ก็จะมี วันนี้ปลาบู่สามตัวแล้วก็มีกุ้งอยู่จำนวนหนึ่งครับ ซึ่งกุ้งเนี่ย ก็เป็นอาหารชั้นดีเลยนะของปลาบู่ครับ โอเคเราปล่อยกันเลย มา มาบูน้อย สามตัวครับวันนี้ปล่อยลงบ่อนี้ ไป ไปแล้วครับ นี่ ปลาบูผมกุ้งนะนี่กุ้งก็ไปแล้วนู่นครับนู่นนู่น นี่ปลาบูยังอยู่นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ